พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ DC Dark Legion เกมนี้เป็นเกมมือถือแนวสร้างเมืองที่ผสมผสานการต่อสู้แบบแนวเกม idle เอาไว้ด้วย ในส่วนของการสร้างเมืองเนี่ยก็เล่นชิวๆครับ เนื่องจากเขาจะมี quest guideline ไว้บอกเราอยู่แล้วครับว่าต้องสร้างอะไรก่อนแต่ละอย่างมันมีหน้าที่ทำอะไรบ้างนู่นนั่นนี่เออและเกมเนี่ยเราต้องไปช่วยเหลือประชาชนที่เขาได้รับผลกระทบจากเหล่าวายร้าย และเราก็สามารถสร้างบ้านให้พวกเขามาอยู่ได้ด้วยครับเอาล่ะเดี๋ยวเราเริ่มเล่นของจริงเลยก็แล้วกันนะครับผมคือจริงๆวิธีเล่นเนี่ยเราดูตรง quest ตรงนี้เป็นหลักก็ได้นะครับเขาจะมีบอกว่าเราต้องไปทำอะไรบ้างนู่นนั่นนี่ก็คือเป็น guideline นั่นเองครับแต่เดี๋ยวผมจะอธิบายวิธีการต่อสู้ให้ฟังก่อนกันละกันเนาะก็คือคลิกที่แผนที่ได้เลยนะครับก็จะเจอหน้าตาประมาณแบบนี้นะครับอันนี้จะเป็นเนื้อเรื่องหลักนะครับให้ดูที่ตัวเลขมันจะมีบอกอยู่ว่าเราเดินทางไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับถ้าเกิดว่าเป็นสีแดงนี่คือเป็นบอสเลยลงไปสู้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นสัญลักษณ์แบบนี้แปลกๆนะครับมันจะเป็นลักษณะของการส่งคนไปหาของนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นรูปดาบไขว้อันเนี้ยมันจะเป็นการต่อสู้นะครับทีนี้ท่านผู้ชมจะเห็นว่ามันมียานอยู่เพียบเลยใช่ไหมครับอันนี้คือเป็นผู้เล่นอื่นนั่นเองครับเราสามารถเข้าไปแทรกซึมได้ด้วยนะครับอารมณ์ประมาณปล้นนั่นแหละนะครับถ้าเกิดเป็นสีเหลืองก็คือความสามารถใกล้เคียงกันแต่แต่ดูเหมือนจะไม่ค่อยใกล้เคียงเท่าไหร่นะเขาน่าจะเก่งกว่านะครับแล้วก็สีแดงนี่คือเขาจะเก่งกว่าแน่นอนนะครับแล้วก็มันจะมีสีเขียวด้วยนะแต่ว่าผมหาไม่เจอแล้วแฮะสงสัยในนี้ผมอ่อนสุดเลยละมั้งงั้นเดี๋ยวผมเล่นตามเนื้อเรื่องหรือภารกิจหลักให้ดูก่อนกันละกันเนาะก่อนจะลงไปต่อสู้เขาจะมีบอกพลังไว้เรียบร้อยแล้วนะครับว่าเออเราจะไหวไม่ไหวนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะได้รับ item อะไรบ้างนะครับผมและเวลาที่ตัวละครเดินไปยังสถานที่ต่างๆเนี่ยมันอาจจะมีเนื้อเรื่องมีการต่อสู้หรือว่ามีของให้เก็บอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับและถ้าเกิดท่านผู้ชมเจอของที่อยู่บริเวณหน้าจอกดเก็บได้เลยนะครับผมคือบางทีเรากดเดินไปแล้วมันเลยมันอาจจะไม่ได้เก็บให้เราอัตโนมัติอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมเก็บด้วยนะครับส่วนอันนี้นะครับเป็นรูปดาบไขว้ก็คือการต่อสู้นั่นเองครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวก monster กีกีอ่ะมันจะไม่มีการตัดฉากลงไปต่อสู้นะครับก็ถือได้ว่าประหยัดเวลาในการเล่นได้เป็นอย่างดีครับโอเคเดินทางไปต่อส่วนอันนี้เป็นการช่วยเหลือประชาชนครับเดี๋ยวเราจะมีการสร้างเมืองให้ประชาชนไปอยู่อาศัยด้วยนะ โอเคส่วนต่อไปดูซิอ่าอันนี้คือการต่อสู้ที่จะต้องลงไปสู้เองจริงๆนะครับจะเป็นรูปกะโหลกแบบนี้เลยส่วนการจัดทีมก็กดอัตโนมัติเลยก็ได้นะครับหรือเราอยากจะเปลี่ยนตำแหน่งอะไรเองก็ได้นะแต่จริงๆอัตโนมัติเขาปรับไว้ให้ดีอยู่แล้วนะครับและตัวละครแต่ละตัวจะมีสายของเขาด้วยถ้าเกิดเป็นสายแท้งหรือพวก fighter เนี่ยก็จะยืนหน้านะครับถ้าเป็นพวกสาย heal สายทั้งธนูธนูนักเวทอะไรเงี้ยก็คือจะยืนด้านหลังนั่นเองครับและถ้าเกิดท่านผู้ชมจัดตัวละครที่เขามีความเกี่ยวข้องกันได้เนี่ยจะดีมากเลยครับก็คือท่านผู้ชมดูตรงเนี้ยมันจะเป็นสัญลักษณ์ของตัวละครเห็นไหมอ่าถ้าเกิดว่าวางสามตัวที่เป็นท่านี้จะได้เพิ่มพลังโจมตีมากขึ้นอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าหาคนที่เกี่ยวข้องกันได้ก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยครับ และการต่อสู้ก็ไม่ต้องทำอะไรมากครับเพราะว่ามันมี auto มีคูณสองมาให้ครับแต่ว่าพอตัวละครหลักใช้ skill ultimate นะครับเขาจะมี cutscene เด้งขึ้นมาให้ดูก็ค่อนข้างดูดีเลยทีเดียวเชียวครับก็อย่างที่เห็นครับว่าเกมนี้การต่อสู้ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเท่าไหร่เลยครับก็คือเน้นเรื่องของการจัดการตัวละครแล้วก็การอัปเกรดตัวละครเป็นหลักนั่นเองครับ ส่วนใครที่ไม่อยากดู Animation Skill นะครับก็คือกดปุ่มนี้ได้เลยนะครับพอเรากดแล้วปุ่มสีเขียวจะสว่างขึ้นมานะอันนี้ก็คือปิด Animation Skill เรียบร้อยแล้วครับผมท่านผู้ชมก็เล่นอย่างเงี้ยเนี่ยแหละครับไปเรื่อยๆจนกว่าจะจบด่านครับซึ่งเราสามารถดู progress ได้ที่ด้านบนนะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาลองสู้กับ Wonder Woman ร่างมืดกันดูกันละกันครับค่าพลังผมสูงกว่าด่านก็ไม่น่ามีปัญหานะสำหรับการต่อสู้กับบอสจะไม่มีการเดินใน dungeon นะครับก็คือลงมาสู้กันได้เลยแบบนี้เป็นต้นครับผมอ่ะไหนลองดูหน่อยซิว่า Wonder Woman จะโหดขนาดไหนครับ คือที่โหดอ่ะเพราะว่าเขามีนักรบอเมซอนเนี่ยมาอยู่ด้วยไงทั้งหน้าทั้งหลังเลยอ่ะถ้าเกิดว่าตีเราถึกไม่พอบอกเลยเจ็บแน่นอนส่วนอันนี้เป็น skill แอนิเมชันของบอสนะครับอันนี้ปิดไม่ได้นะอันนี้ปิดไม่ได้ถ้าเกิดว่าเป็นฝ่ายเราปิดได้ครับผมอ่าน้องเมล่าฮิวไปครับผมโอ้ชนะเรียบร้อยแล้วตอนแรกนึกว่าต้องจัดการทั้งหมดไม่ครับแค่จัดการ Wonder Woman ได้ก็ชนะแล้วทีนี้มาดูการพัฒนาเมืองกันต่อเลยกันแล้วกันนะครับคือเมืองของเราเนี่ยถ้าเกิดเอาที่สำคัญที่สุดก็คือตรงนี้แหละห้องปฏิบัติการครับถ้าเกิดเราไม่อัปเกรดห้องปฏิบัติการเนี่ยมันก็จะไม่ปลดล็อกห้องอื่นๆและก็ไม่สามารถอัปเกรดห้องอื่นๆให้มีเลเวลสูงขึ้นกว่าเดิมได้ด้วยนะครับผมแล้วเราควรจะอัปเกรดอะไรก่อนใช่ไหมในความเป็นจริงแล้วเนี่ยให้ไปดูที่ Cat Woman ก่อนนะครับด้านซ้ายล่างตรงนี้เห็นไหมคือ Cat Woman เนี่ยจะเป็นกิจกรรมที่เราจะต้องรีบทำภายในเวลาที่กำหนดไม่งั้นเราจะอด Cat Woman เลยนะครับผมซึ่งในเนี้ยมันจะมี quest หนึ่งก็คือให้เราอัปเกรดฐานบัญชาการอยู่ด้วยนะครับกดไปเลยก็ได้ทีเนี้ยเขาก็จะบอกว่าเอ้ยถ้าเกิดคุณจะอัปเกรดเจ้านี่เนี่ยต้องอัปเกรดอะไรมาก่อนเห็นไหมครับเขาจะมีเป็น milestone บอกเลยแล้วก็กดไปไปไปแล้วก็ไปอัปเกรดอะไรเงี้ยเป็นต้นและทีนี้เวลาเราจะอัปเกรดไม่ได้กดปุ๊บเสร็จปั๊บนะมันจะเป็นลักษณะของการอัพขั้นไปเรื่อยๆจนกว่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมพอมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราถึงจะมีการอัปเกรดมันขึ้นมาได้จริงๆคราวนี้ก็รอเวลานะครับถ้าเกิดใครไม่อยากรอเวลาก็เร่งความเร็วได้นะครับผมเกมนี้จะมีโดรนเป็นไอเทมที่ใช้สำหรับการเร่งเวลาอยู่ด้วยพอเราอัปเกรดครบตามที่เขากำหนดแล้วนะครับแล้วก็สามารถกลับมาอัปเกรดห้องปฏิบัติการต่อได้เลยเห็นไหมครับแต่ว่าอันเนี้ยเพิ่งขึ้นเลเวลหกนะอย่าลืมว่า Catwoman ขอเลเวลแปดเลยนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่ท่านผู้ชมควรดูไว้คือด้านซ้ายบนครับมันจะเป็นรูปคล้ายๆกับเออเรียกไม่ถูกอะดูดูตำแหน่งเอาละกันตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันก็คือการส่งพวกฮีโร่ไปทำงานนั่นเองครับแล้วกดตัวบวกดูเลยก็ได้เขาจะมีบอกว่าใครสามารถที่จะทำงานที่นี่ได้และได้กี่เปอร์เซ็นต์พยายามหาเปอร์เซ็นต์สูงๆเข้าไว้นะครับ ทีนี้ให้ดูด้านบนต่อครับจะมีสถานพักพิงนะครับอันนี้จำที่ผมเล่าให้ฟังได้ใช่ไหมเราไปช่วยเหลือประชาชนมาเขาก็จะมาอยู่กันที่นี่นี่แหละครับผมและบางทีเขาจะมีอีเวนต์ด้วยนะลองคลิกเข้าไปดูครับอาจจะได้ของรางวัลหรือนู่นนั่นนี่มานะครับก็คุยคุยกับเขาหน่อยกันละกันครับผมโอเคทีนี้ถ้าเกิดเราช่วยคนได้มาเยอะมากพอเนี่ยเราจะสามารถอัปเกรดสถานที่ได้และมีให้เลือกด้วยนะครับว่าจะเอาอะไรเดี๋ยวผมเอา ศูนย์กลางการก่อสร้างก่อนกันละกันครับผมอันนี้ก็รอเวลาแป๊บหนึ่งครับจังหวะนี้ก็เดี๋ยวไปอัปเกรดอีกที่หนึ่งเลยกันละกันเดี๋ยวนะเอาอันไหนดีอะคืออันเนี้ยเขาสร้างได้สองอันแต่อันเนี้ยสร้างได้เจ็ดอันงั้นก็สร้างอย่างละอันไปก่อนกันละกันครับรอให้เราช่วยเหลือประชาชนมากกว่านี้ก่อนและเดี๋ยวเราจะมีการสร้างพื้นที่เพิ่มเติมในภายหลังนั่นเองครับอ่าไหนลองดูอันนี้ซิเพิ่งเสร็จเมื่อกี้เลยอ่าก็จะมีการเพิ่มพลังนะครับผลผลิตดอลลาร์แล้วก็เพิ่มความเร็วในการสร้างด้วย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนอีกอันนึงล่ะคืออะไรดูซิ อ่าเพิ่มพลังกับผลผลิตดอลลาร์นะครับผมแต่ว่ารู้สึกอันนี้จะเพิ่มได้เยอะกว่าเนาะถ้าเกิดท่านผู้ชมเปลี่ยนใจไม่อยากได้เจ้านี่แล้วนะครับก็คลิกเข้าไปได้เลยครับแล้วกดตัวนี้มันสามารถเปลี่ยนสิ่งก่อสร้างได้ด้วยนะครับส่วนเงินที่ประชาชนสร้างให้เราเนี่ยเราจะต้องมากดรับที่ด้านขวาบนนะอารมณ์ประมาณเก็บภาษียังไงก็ไม่รู้แฮะ ส่วนการต่อสู้อื่นๆจะอยู่ที่เมนูแรกสุดด้านซ้ายล่างเลยครับที่เปิดแรกๆก็จะมีอันนี้เลยสังเวียน Meta Bros นะครับผมมันคือ พี วี พี นั่นแหละครับเข้ามาแล้วอย่าลืมจัดทีมป้องกันก่อนนะครับไม่งั้นเนี่ยอันดับอาจจะร่วงรัวๆได้เลยครับส่วนการต่อสู้ก็เหมือนด้านนอกนั่นแหละไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันครับท่านผู้ชมอาจจะสังเกตไว้นิดนึงก็แล้วกันว่าชาวบ้านเขาเล่นตัวอะไรกันครับแล้วมันเก่งมากน้อยแค่ไหนครับเผื่อมันเก่งมากๆเราจะได้ไปตามหามาใช้บ้างส่วนนั้นต่อมาจะเป็นการต่อสู้กับ World Boss แต่น่าเสียดายผมยังเข้าไปตีไม่ได้ส่วนอีกสองอันที่จะเปิดนะครับมันจะเกี่ยวข้องกับระบบลีกหรือว่าระบบ clan ของเกมนี้นะครับถ้าไม่มีเนี่ยมันจะเข้าไม่ได้เลยครับอย่างเช่นอันนี้คือการตีบอสกิลนั่นแหละมันจะต้องเป็นพวกหัวหน้ากิลหรือรองหัวหน้ากิลเรียกบอสออกมาสู้ส่วนนั้นต่อมาเอาชนะ Dark Legion อันนี้ก็เหมือนกันครับมันจะเป็นลักษณะของการสร้างห้องนะครับแล้วก็ให้คนอื่นๆเนี่ยเขาส่งกองกำลังมาช่วยเรานั่นเองนะครับพอเราสร้างห้องเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็กดคำสั่งเชิญเลยก็ได้นะครับผมและเดี๋ยวคนอื่นๆที่อยู่ใน clan เราเนี่ยเขาก็จะเห็นห้องแบบนี้นี่แหละและเขาก็สามารถส่งกองกำลังมาช่วยเราได้ครับแต่ว่าตรงเนี้ยไม่ได้มีแอนิเมชันการต่อสู้ให้ดูนะพอทีมครบเสร็จปั๊บเริ่มต่อสู้เนี่ยให้ลองมาเช็คบริเวณด้านขวาล่างตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเออมันจะมีบอกอยู่ครับว่ามันเสร็จหรือยังครับถ้าเกิดเสร็จแล้วก็มารับรางวัลตรงนี้ได้เลยครับ ส่วนระบบ clan ที่ผมพูดถึงบ่อยๆนะครับมันจะอยู่เมนูที่สี่ด้านล่างตรงนี้นะครับเดี๋ยวเกมเขาจะบังคับให้เราเข้าเลยเกมนี้คือโซโล่ไม่ได้อยู่คนเดียวไม่ได้ครับต้องหา clan อยู่ครับแล้วมันมีอะไรให้เราทำบ้างใช่ไหมนี่เลยเทคโนโลยีมันคือเรื่องของการอัปเกรดพวก skill เสริมต่างๆของ ไอ ดี เรานั่นเองครับแต่ว่ามันจะเป็นลักษณะของการบริจาคนะวันหนึ่งบริจาคได้ยี่สิบรอบครับยกเว้นถ้าเกิดเราใช้เพชรอะไรเงี้ยนะก็จะอีกเรื่องนึงส่วนต่อมาจะเป็นช่วยเหลือนะครับอันนี้คือถ้าเกิดว่ามีคนเขาสร้างสิ่งก่อสร้างอยู่เนี่ยเราสามารถกดช่วยเหลือได้ด้วยนะครับส่วนต่อมาสงครามนะครับอันนี้ก็คือที่ผมเล่าให้ฟังก่อนอันนี้นะครับจะเข้าจากตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็จะมีอันนี้ครับหีบสมบัติครับผมอ่าถ้าเกิดมีของก็ลองมากดรับดูนะครับส่วนต่อมาเป็นเขตแดนครับอันนี้ท่านผู้ชมจะต้องมีการยึดพื้นที่กันก่อนแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีใครยึดกันได้เลยเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์มันเพิ่งเปิดนะครับงั้นก็ไว้ก่อนกันละกันส่วนต่อมาจะเป็นร้านค้าครับก็แน่นอนเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆในกิลด์จะได้รับแต้มกิลด์มาซื้อของได้มีตัวละครด้วยนะเนี่ยส่วนคนที่ต้องการจะออกจาก clan ดูด้านขวาบนนะครับมันจะมีรูปฟันเฟืองอยู่นะครับผมเรากดออกจากลีกได้เลยครับแต่ถ้าเกิดใครเป็นหัวหน้า clan รองหัวหน้าเนี่ยมันก็จะมีเมนูมากกว่านี้นะ ส่วนการเปิดกระชับปองหาตัวละครเกมนี้จะอยู่ที่ด้านขวาล่างตรงนี้นะครับมันคือ Mother Box นั่นเองครับพวกนี้ท่านผู้ชมก็ฟาร์มหาจากในการเล่นเกมนี้ได้นั่นแหละนะครับพอมีแล้วก็ลองมากดถอดรหัสดูนะครับแล้วมันก็จะสุ่มมาว่าจะได้อะไรเช่นได้มาเป็นตัวละครหรือว่าได้มาเป็นเศษได้มาเป็นเงินอะไรเงี้ยเป็นต้นถ้าเกิดว่าเราได้เป็นตัวละครเลยอ่ะเขาจะออกมาแนะนำตัวครับเขาจะเด้งหน้าเขาขึ้นมาเลยแต่ถ้าเกิดว่าเราได้เป็นเศษก็อย่างที่เห็นอ่ะคือมันเขาไม่มีการเด้งบอกขึ้นมานั่นเองครับเพราะฉะนั้นก็มาสุ่มกันได้เลยแบบยาวๆครับอ้าวแล้วแต่ละสีมันต่างกันยังไงใช่ไหมคิดง่ายๆแบบนี้เลยแล้วกันครับถ้า Mother Box อันไหนที่มันอยู่ด้านขวาอันนั้นอ่ะคือของที่มันแรนั่นเองครับเนี่ยผมมีสีแดงอันนึงลองถอดรหัสดูเลยจะได้อะไร อือหือได้เศษตัวละครแล้วก็ได้เพชรอีกเพียบ ทีนี้พอท่านผู้ชมเปิดไปเยอะๆแล้วเนี่ยดูด้านขวาบนนะครับเขาจะมีของรางวัลแจกด้วยก็เป็นพวก Mother Box นี่แหละครับเปิดตามที่กำหนดก็จะได้รับของมาเรื่อยๆแล้วเราก็วนเปิดไปเรื่อยๆอย่างนี้นี่แหละจนกว่าจะได้ตัวละครนั่นเองครับ อีกส่วนหนึ่งจะอยู่ที่แชมเปี้ยนด้านขวาล่างสุดเลยนะครับมันจะมีคำสั่งการเกณฑ์อยู่ด้านล่างครับอันนี้คือถ้าเกิดท่านผู้ชมเล่นตามเนื้อเรื่องหรือว่าไปซื้อจากร้านค้ามาเนี่ยก็สามารถมาสุ่มได้ครับน่าเสียดายที่มันไม่สามารถเอาเพชรแลกมาได้โดยตรงนะครับแต่ว่าผมไปแลกมาแล้วอันนึงอยู่ในร้านค้าลึกลับเห็นป่ะเนี่ยมันขายอยู่แค่หกสิบเพชรเท่านั้นเองครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะแลกแบบจริงๆเลยอ่ะมันแลกไม่ได้นะครับมันจะไม่มีร้านให้แลกครับจะต้องเปย์อย่างเดียวเท่านั้นนะครับโหอันนี้น่าเสียดายมากน่าจะให้เพชรแลกได้ด้วยงั้นก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเปิดเท่าที่มีกันแล้วกันครับผมมีแค่หกใบก็หกใบครับ โอ้โหเป็นไงดูแอนิเมชันการเปิด โอ้โหสีทองเหรอใช่เหรอ ดูไม่ออกเหมือนกันเนาะอ่ะค่อยๆเปิดไปทีละอันกันแล้วกันนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะข้ามเลยนะอุ้ย อันนี้คือได้เป็นตัวละครเลยนะแต่ว่าซ้ำเออเปิดสองรอบได้เลยอ่ะเป็นระดับสีทองด้วยก็คือพวกฮีโร่อ้าวได้แล้วแสดงว่ามันได้ง่ายเลยเนี่ยมิน่าล่ะมันเลยเอาเพชรแลกโดยตรงไม่ได้เพราะตัวละครมันได้ค่อนข้างง่ายอ่าอันนี้อีกอันนึง ปึ๊บโอ้โหเป็นไงได้ง่ายจริงด้วยครับแล้วก็อันสุดท้ายครับผมมาดูซิได้ใครขอซูเปอร์แมนได้ไหม ไม่ได้จ้า ส่วนการอัปเกรดตัวละครก็อยู่ที่แชมเปี้ยนตรงนี้นี่แหละครับเดี๋ยวอัปเกรดตัวละครใหม่ก่อนละกันคือคนนี้เนาะวิธีการอัปเกรดก็ง่ายๆท่านผู้ชมกดค้างไว้ได้เลยครับเมื่อมันถึงเลเวลสิบเขาก็จะให้เราเพิ่มขีดจำกัดเลเวลนะครับก็จะใช้ไอเทมหน้าตาประมาณแบบนี้นะครับคล้ายๆกับเกมแนว idle เลยก็คืออัปเกรดไปรัวๆไม่ได้ครับจะมีเพดานเลเวลอยู่นั่นเองครับส่วนตรงนี้ก็คือการเพิ่มดาวนั่นเองเนาะเปิดกระชับปองซ้ำมาอะไรมาก็อย่าลืมมาเพิ่มดาวด้วยเพราะว่ามันจะมีการปลดล็อกความสามารถใหม่ๆหรืออัปเกรดความสามารถเดิมให้ดีขึ้นกว่าเดิมครับ ส่วนด้านล่างยังมีอุปกรณ์ด้วยนะครับก็จะมีคำสั่งสวมใส่ทั้งหมดกับถอดทั้งหมดได้เลยแบบรวดเร็วครับแล้วก็จะมีอาวุธประจำตัวละครด้วยนะแต่ว่าอาจจะหายากไปนิดนึงครับถ้าไม่รู้ว่าหายังไงกดรับเพิ่มเลยก็ได้เขาจะมีบอกอยู่ว่ามันหามาได้จากที่ไหนส่วนคนไหนที่เราคิดว่าไม่ใช้แล้วดูด้านขวาบนเลยครับมันมีคำสั่งรีเซ็ตอยู่นะครับก็สามารถรีเซ็ตได้ฟรีๆนะครับจนกว่าจะถึงเลเวลสามร้อยกันเลยทีเดียวเชียว ส่วนการตั้งค่าของเกมนี้ครับจะอยู่ที่ด้านซ้ายบนนะที่เป็นรูป Wonder Woman นะครับแล้วก็มานี่เลยการตั้งค่านะครับผมก็จะเห็นว่ามีการปรับเสียงมีการปรับภาษาซึ่งท่านผู้ชมน่าจะเห็นตั้งแต่ต้นแล้วว่าเกมนี้เขารองรับภาษาไทยด้วยเนาะส่วนกราฟิกจะอยู่บริเวณด้านล่างตรงนี้นะครับอันนี้ผมเปิดสูงที่สุดเท่าที่เป็นไปได้แล้วอันนี้คือเวอร์ชัน พี ซี นะครับผมแต่มันไม่ค่อยต่างกับมือถือเท่าไหร่นะเอาจริงๆและเกมเนี้ยเขาไม่ได้บังคับล็อกอินนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากจะล็อกอินต้องมาที่บริการด้านล่างแล้วก็มาที่บัญชีตรงนี้ แล้วเขาก็จะให้เราเลือกล็อกอินได้เลยครับว่าจะล็อกอินกับอะไรโทรศัพท์อีเมล Discord Facebook Google อะไรแบบนี้ก็จัดไปได้เลยครับส่วนใครที่มี item code แล้วก็มาที่นี่ได้เลยครับรหัสแลกรับนะครับใครมีก็แวะเวียนมาบอกกันหน่อยกันละกันนะจ๊ะ